สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้แอดก็มาอัดคลิปเสียงพี่อุทัยนะคะ เป็นลงงวดแรกนะคะ แต่ก็เคยลงตัวเลขของพี่อุทัยไปแล้วนะคะ แต่แบบอัดเป็นคลิปเสียงนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ของพี่อุทัยนะคะ มาอัดที่บ้านของแอดละอองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่อุทัยก็โทรมาหาแอดละอองนะคะ ว่าวันนี้จะ มา ให้ตัวเลขอีกนะคะ เป็นแนวทางนะคะ แบ่งปันแนวทางให้นะคะ วันนี้จะโทรมานะคะแอดก็เลยมาที่บ้านแอดละอองนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ เดี๋ยวเราไปฟัง พี่อุทัยกันเลยนะคะ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดน้ำพุกับแอดมิวมาขอโชคขอลาภกับคุณพี่ด้วยนะคะ
สามช่องล่ะ
ค่ะสามช่องค่ะก็ทีมเดียวกันค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คร
ขออันุญาตด้วยนะคะ
บ ครับสวัสดี ครับผมสวัสดีครับทั้งสาม ท่านนะครับ
ค่
ค่ะสวัส
ค่
ะ
ดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
อุ๊ยทำไมคนลุกจังวันนี้
จันวัน
<laughs> วันนี้รู้สึกขนลุกมากเลยพี่
ทำไมขนลุกอ่ะ
สงสัยตัวเลขของพี่จะเข้ามั้ง
ผมว่าใช่ละมั้ง
<laughs> จ้ะจริงๆไม่ขนลุกจริงๆค่ะพี่
เหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องขนลุกหรอกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ขนลุกแล้ว
อ๋อ <laughs> ค่ะพี่
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากๆนะครับทั้งสามช่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณละอองแล้วก็คุณอะไรนะคุณมิ้วเหรอ
มิวค่ะ
มิ้วแล้วก็ใครน้ำพุ
น้ำพุค่ะ
อ๋อครับ
ทีมเดียวกันค่ะพี่
ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก็จะ แค่จะย้ำตัวเลขที่ตัวไหนมีมันมีเปอร์เซ็นต์สูงแค่นั้นแหละครับ
อ๋อค่ะพี่
ก็มีความฝันเกี่ยวอยู่ด้วยแหละผมก็คิดว่าเลขที่ให้ไปงวดไอ้ชุดแรกนะ มันคงจะใช่
ค่ะ ชุดแรกก็มี2662เนาะพี่
ใช่ใช่สองสอง
2662แล้วก็ตัวกันมี29กับ14
สองเก้าใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็แถมเลขทูปมา303ค่ะ
มีเลข ใช่
เข้ากับเลขดังหมดเลย
ใช่ครับใช่
ตรงกับเลขดังหมดเลยค่ะพี่
ใกล้เคียงใกล้เคียง เหรอ
ไม่รู้ว่าจะซื้อได้ไหมเนี่ย
<laughs>
จ้ะ0330ก็ดังมากค่ะช่วงนี้ค่ะงวดนี้ค่ะ
ใช่ใช่เออมันไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมั่งนะมันก็มาตรงกันหลายเจ้าอยู่
ก็หลายๆที่ค่ะหลายสำนักค่ะ
ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดมีสิทธิ์ที่จะเข้าเหมือนกัน
ค่ะ
นะแอด แล้ววันนี้ผมจะมี เพิ่มเติมอยู่ประมาณ2คู่
อ๋อ คือ
มันก็จะเป็นเลขที่ล้อมๆกับที่ผมให้ไปนั่นแหละ
เป็นเลขฝันหรือว่าเลขอะไรคะพี่
เมื่อวานนี้ก็ฝันอยู่นะฝันดีอยู่
อ๋อค่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้จะตีตัวไหนแหละผม ก็ฝันเห็นแมว คลอดลูกนะ2ตัว
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
คลอดอยู่ในตะกร้า ผมก็ไม่รู้หรอกตีตัวเลขความฝัน ก็จะทำสูตร
อ๋อ
ก็ให้แอดมินตีเอาก็แล้วกัน
อ๋อค่ะเดี๋ยวแอดจะตีนะคะแอดจะเข้า
แมวคลอดลูก 2 ตัว
Google ไปตี <laughs> ตัวเลขให้ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะเข้า Google ดูค่ะว่าเป็นเลขอะไรนะคะ มันแม่นอยู่นะคะเพราะ
แต่ผมตีดูผมก็ว่าแมวก็ต้องเป็น9แหละลูก2ตัวมันต้องเป็น2
อ๋อ 29
29
มันก็ตรงที่ผมให้ไปนั่นแหละที่
ก็ เป็นตรงตัวกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
คลิปแรกนะ
จ้ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นตัวกัน29
แต่สำหรับวันนี้ผมจะมี ตัว เพิ่มให้ก็คือ36นะ
อ๋อ 36
36
36แล้วก็33
33
33
สองหางแล้วพี่เนาะ
ใช่สองหางผมธรรมดาผมไม่อยากให้ตัวเลขเยอะหรอกเพราะว่ามัน
ค่ะ
ให้ไปเยอะมันก็เปลืองเงินเปลือง
ค่ะ
คนซื้อครับ
ใช่ค่ะพี่
<laughs>
น้อยชุดแหละดีแล้วพี่จะได้ซื้อง่ายๆหน่อยค่ะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เพราะฝันงวดก่อนนั้นตอนผมให้ไป คลิปแรกนั้นก็ฝันเห็นช้างอ่ะ
ฝันเห็นช้าง
ใช่ช้างแม่ลูกผมได้
อ๋อ
ไล่ต้อน มันแม่ลูกมันหลงทางกันไง
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยไล่ลูกมันต้อนไว้แล้วก็ รอแม่มันนะ
อ๋อ
มันประมาณนี้แหละประมาณ26 29นี่แหละประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะ
ตัวเลข
26 29
ที่เน้นๆอยู่กับตัวเก่านั่นแหละ
ค่ะ
เน้นๆคือตัวเก่า29เนาะพี่โอ้26เนาะ
26
26 29ครับ
26 29ด้วย
เด่นสุดๆ26กับ62แล้วก็เพิ่ม
ใช่
29
เพิ่ม29ก็เพิ่มเป็นตัวเน้นแล้ว
คือ2662เป็นเลขสูตรใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่เป็นเลขสูตร
เป็นเลขสูตรล่างเนาะเห็นพี่บอกวันก่อนนะ
ใช่ใช่สูตรล่างเพราะว่ามันก็
ค่ะ
ผมทำมามันก็มัน ออกแต่ล่างอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันจะขึ้นบนมันก็ยังไง
อ๋อ
เราก็
ก็ให้
กันไว้เนาะ
ลองพิจารณาดู
ซื้อเอาบนด้วย
ค่ะ
<chuckles>
อืม
<laughs> ก็แล้วแต่ผู้ซื้อนะ
ค่ะ
ซื้อขึ้นก็ได้
จ้ะ
คือเข้ามากี่งวดแล้วคะเลขสูตรค่ะพี่
อ๋อผมทำมา ตั้งนานแล้วครับมันเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับแต่ช่วงมันหลุดมันก็หลุดอยู่มันก็มีหลุด
เออ ค่ะ อืม
อ๋อ
ประมาณถ้าหลุดก็ไม่เกิน2 งวดแล้วมันก็เข้ามาต่อ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าสูตร มันผมทำนานแล้วแหละมัน เข้ามีหลุดงวดหนึ่งแล้วก็บางทีก็2 งวดบางทีก็เข้ามายาว
ค่ะ
พอ เนี่ยงวดหลังๆท้ายสุดมันเข้ามาเลย4 งวด5 งวดแล้ว
อ๋อเข้าติดๆเลยใช่ไหม
อ๋อ
เข้ามาตั้งแต่14มา
คะพี่ อืม
อ๋อ
15 14มา
ค่ะ
เข้ามาติดกันสี่ห้างวดแล้ว
ครับผม
อืม
ค่ะ งวดนี้ขอแม่นๆนะคะพี่ จะได้ดังๆค่ะพี่ <laughs>
ก็ <laughs> ผมก็ภาวนานะอยากให้มัน เข้าแบบปังๆแล้ว
เพราะว่าเป็นงวดแรกเนาะที่ลงช่องเนาะพี่
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ แอดละออง
ค่ะ
คือหวยออกผมจะให้ต่องวดเลยนะผมจะให้ก่อนใครเลย
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอให้ลองติดตามดู
ค่ะก็จะตามตลอด
ค่ะ
ว่า
ค่ะพี่ถ้าพี่พร้อมที่จะแบ่งปันค่ะ
ใช่ใช่แล้วผม
อืม
ผมจะให้ตลอดเลยเพราะว่า ถ้าสมมติว่าหวยออกวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
หวยออกวันนี้ เย็นนี้ รุ่งเช้าผมก็จะให้ต่องวดเลย
ให้ตัวใหม่มาเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ผมจะรู้เลยว่าถ้าหวยมันออกตัวไหนนะผมจะ
อ๋อ
ทำแล้วจะรู้เลย
ค่ะ แบบนี้แหละพี่
แล้วก็จะให้ก่อนใครๆเลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเขาจะไม่ว่าเป็นเลข
ของ
คนอื่นไง
เขาเนาะไม่ไปซ้ำกับของเขาว่าเราให้ก่อน
ใช่ผมจะให้ก่อนใครเลย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ขอให้แอดติดตามไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะตามค่ะพี่
ครับ
แอดตามด้วยนะคะ
ครับ
<chuckles>
<laughs>
วันนี้ผมก็ <laughs> นะ
แอดมิวขอตามด้วยค่ะ <chuckles>
ได้ครับได้ทั้ง3ช่องเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ มั่นอยู่นะมั่นใจอยู่นะ
โอ้
งวดนี้
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่ <chuckles>
จะเอากี่เปอร์เซ็นต์ดีอะ
ก็แล้วแต่พี่ค่ะ
ไม่จะถามว่าพี่มั่นใจตัวไหนมากตัวที่พี่ให้มานะคะ
อืม
ตัวที่ให้ มาให้ไปนั่นก็มันก็จะเป็น26
อ๋อ
อ๋อค่ะ ไม่
29นี่แหละ
จะแอดจะได้ลงเยอะๆค่ะ
<laughs>
ตัวเดิมนี่แหละที่มั่นใจประมาณ
อ๋อ
เอาสัก 90% นะ เอา 90% นะ
อ๋อ 90%โอเคค่ะพี่
<laughs> ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแอดก็จะจัดตามค่ะ
แล้วยังไงหวยออกผมก็จะ ให้ก่อนเพื่อนเลยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหลุดมันก็หลุดน้อยอ่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากมันจะเข้านั่นแหละ ถ้าเข้าก็เข้าแบบตรงๆถ้าหลุดก็หลุดแต้มอ่ะ ประมาณนั้น
ค่ะ
อย่าลืมนะครับที่ผมให้ไปเนี่ย33กับ36
ค่ะ
33กับ36เนาะ
อืม33กับ 36
ครับ
อันนี้เป็นเลขฟันเนาะพี่หรือว่ายังไงเนาะ
33 33กับ3 33นี่มันเป็น เกี่ยวกับเลขฝันนี่แหละ
อ๋อ
กับ36
อันนี้เลขฝันจะได้เขียนบอก FC ถูกเนาะเลขฝัน
มันก็ผมก็จะตีล้อมๆกับ เลขคำนวณนั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้ามันไม่ เข้า26ตรงมันก็จะ ไป36ไปแบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเป็นตัวรองเนาะพี่เนาะรองจาก26เนาะ
ใช่ครับใช่
ตัวกัน33
อืม
6กับ33
อืม
33ก็ตัวเดิมค่ะพี่เลขทูปก็303ก็ตัดก็ได้33ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับก็มันก็เกี่ยวพันอยู่กับ
อ๋อ
ชุดแรกเออ
ชุดแรกอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะไอ
ยังไงก็
ค่ะ
ไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับ
เอาไม่ว่าค่ะ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่พบว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ
มันก็ต้องมีถูกมีผิดมั่ง
ใช่ครับเพราะว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแค่แนวทางแล้วก็มันก็เลขทุกตัวทุกเจ้าทุกอาจารย์มันก็ต้องมีติดหลุดติด
มีหลุดมั่งแหละพี่
ค่ะมีเข้ามีหลุดทุกสำนักค่ะพี่
เข้า ครับ
<laughs> จ้ะ
ถ้ามันถูกทุกงวดมันก็คงเป็นไปไม่ได้อะมันทุกอาจารย์นั่นแหละ
ใช่ค่ะพี่ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ทุกอาจารย์ต้องมีสิทธิ์หลุด
อ๋อค่ะ
ทุกอาจารย์ก็ต้องมีสิทธิ์เข้า ครับ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณพี่อุทัยมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะพี่
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวให้พี่อวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
แอดก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมเอส
ค่ะ
ค่ะน้ำพุก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะอวยพรให้ FC หน่อยค่ะพี่
ครับนะครับ
อวยพรให้เอฟ
ผมก็จะอวยพรให้ทั้งสามช่องนั่นแหละ
ค่ะ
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 ขอให้งวดนี้เฮงๆแล้วก็ แฟนๆ FC ทุกๆท่านที่ติดตาม ก็ขอ ให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันไปด้วยกันในวันที่1 สิงหานี้
เสียงขาดขาดหายหายเลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ บาย